มีข่าวมาเตือนคุณผู้ชมนะคะสำหรับคนที่จะโดยสารรถประจำทางหรือว่าจะโดยสารรถตู้โดยสารนะคะผู้โดยสารรถตู้สี่คนเกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกค่ะก่อนที่จะเป็นลมหมดสติพร้อมกันขณะที่นั่งโดยสารรถตู้ประจำทางสายยโสธรมุกดาหารอาสากู้ภัยต้องเร่งช่วยเหลือนะคะนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
อากาศมันร้อน
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่พลเมืองดีและคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างกำลังช่วยเหลือผู้โดยสารรถตู้โดยสารสาธารณะสี่คนที่มีอาการหมดสติบนรถตู้โดยสารนะคะบางคนมีอาการหน้ามืดอาเจียนแล้วก็หมดสติค่ะพลเมืองดีได้นำน้ำมาราดตามร่างกายแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลยโสธรเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารของเทศบาลเมืองยโสธรค่ะโดยเป็นผู้โดยสารที่เดินทางมากับรถตู้โดยสารสาธารณะสายยโสธรมุกดาหารล่าสุดเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดยโสธรได้เข้าตรวจสอบรถตู้สาธารณะคันดังกล่าวก็พบว่ารถตู้คันดังกล่าวเนี่ยใช้ระบบเชื้อเพลิงเป็นก๊าซ
อากาศร้อน สี่รายห้าราย สี่รายห้าราย
ซี เอ็น จี คนขับรถตู้โดยสารสาธารณะเล่าแบบนี้นะคะว่าตัวเขาเนี่ยขับรถรับผู้โดยสารทั้งหมดเจ็ดคนออกมาจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดมุกดาหารก็ขับมาตามปกติอะค่ะมองด้านหลังนึกว่าผู้โดยสารหลับจนกระทั่งมาถึงสถานีขนส่งจังหวัดยโสธรก็พบว่าผู้โดยสารเนี่ยลุกไม่ขึ้นบางคนมีอาการอาเจียนนะคะส่วนผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งที่นั่งเบาะหลังคนขับก็บอกว่าผู้หญิงที่นั่งข้างๆตัวเขาเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเลยพยายามคุยกับคนข้างๆช่วยนวดแล้วก็ถามว่าไหวไหมอยู่ตลอดทางเลยค่ะ
หนู
ถามเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
คนที่อยู่ข้างหนูคือเขาแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเขาหนูก็เลยคุยกับเขาอยู่ตลอดเวลา ใช่ค่ะเหมือนเขาไม่มีอากาศหายใจหนูก็เลยแบบช่วยแบบนวดเขาแล้วก็แบบถามว่าไหวไหมอยู่ตลอดแล้ว
ส่วนคนขับ วินจักรยานยนต์รับจ้างบอกแบบนี้นะคะว่าตัวเขาเนี่ยไปเปิดประตูรถโดยสารเพื่อที่จะรับผู้โดยสารแต่ว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอาเจียนเต็มแขนเสื้อแล้วก็มีหญิงสาวที่มีสติคนหนึ่งเรียกขอความช่วยเหลือจึงเรียกเพื่อนๆวินเข้ามาช่วยกันก่อนที่จะมีการแจ้งอาสากู้ภัยค่ะ
ที่แรก ผมเปิดผมเปิดประตูปั๊บน้องผู้หญิงยื่นเสือมาผมหูแล้วหักเต็มแขนแล้ว ผมก็ดึงมาแล้วว่าช่วยแน่พี่ว่าผมก็ช่วย ผมห้องใส่มัวมาช่วยแน่มันหลายคนสี่ห้าคนผมประมาณผมห้องใส่อะ
หมดหมดสติบ่คือจั่งใด
หมดแบบว่านอนเฮ้อเฮ้อช่วยแน่ช่วยแน่นะครับ
<laughs> ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอย่างนี้นะคะก็เรียกเพื่อนๆมาช่วยกันค่ะมีรายงานนะคะว่ารถตู้โดยสารคันนี้เคยมีผู้โดยสารสองคนที่มีอาการแบบเดียวกันจนต้องนำส่งโรงพยาบาลมาแล้วจนกระทั่งมาเกิดเหตุอีกนะคะเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากระบบปรับอากาศในรถทำงานไม่เต็มที่ค่ะประกอบกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดอุณหภูมิทะลุ
ครับ
สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสซึ่งเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดยโสธรสั่งห้ามไม่ให้นำรถตู้คันดังกล่าวมาวิ่งรับแล้วก็ส่งผู้โดยสารจนกว่าจะตรวจสอบแล้วเสร็จนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ต้องเอามาเตือนคุณผู้ชมกันนะคะถ้าหากว่านั่งรถมาแล้วรู้สึกว่ามีความผิดปกติควรจะบอกคนขับรถนะคะเพราะว่านี่เกิดเหตุการณ์กับคนสี่คนและจากมุกดาหารมาที่ยโสธรค่ะคุณผู้ชมก็ระยะทางเนี่ยประมาณ
ครับ
หกสิบสามถึงหกสิบสี่ กิโลเมตรก็เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงอะค่ะกว่าจะถึงถ้าหากว่าสูดอากาศที่มันมีความผิดปกติแล้วก็อากาศถ่ายเทไม่สะดวกเนี่ยค่ะก็ไม่น่าแปลกใจทำไมเกิดอาการแบบนั้นนะคะ
อืม ครับ ครับ